ขั้นตอนการแก้พิกัดจุดที่นำเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยเริ่มเลย เราก็ add base map เข้ามาให้เรียบร้อย ใครที่ add เป็นก็ไปดูของเก่าใช่ไหมที่เมื่อกี้ที่เราทำให้อาจารย์ดู ถูกต้องแล้วก็คือไปที่เมนได้จุดมาปุ๊บ คุณก็ test ก่อนว่า เฮ้ย จุดอยู่ในมหาวิทยาลัยที่เราสำรวจหรือเปล่า หรือโรงพยาบาลที่เราสำรวจหรือเปล่า แล้วก็กดปุ่ม add base map ตัวนี้เลยอ่าแล้วก็ไปเลือกชนิด with label เนี่ย imagery with label add เข้ามาเลยอ่าสักครู่มันก็จะโหลดข้อมูลที่ต่ออินเทอร์เน็ต เรียบร้อย แสดงผลออกมาเห็นไหมคุณก็เพียงแค่กดเมาส์ขวา บน layer ที่ต้องการซูมเข้าไป แล้วก็เลือกคำสั่ง zoom to layer นี่บรรทัดที่สี่ ห้าเนี่ย ใช่ไหมซูมมันก็จะซูมเฉพาะจุด mark ที่คุณ mark ไว้ง่าย ๆเลย อ่าเห็นไหมเนี่ยสมมติคุณไม่รู้ไปซูมที่ไหน เยอะแยะไปหมด แต่พอคุณกดเมาส์ขวา zoom to layer มันจะฟิตหน้าจอ เป๊ะ คราวนี้เราอยากจะเลื่อนจุดอ่าที่เราไปสำรวจแล้วก็ซูมเข้าไปบริเวณที่เราสำรวจ ซูมจุดก็คือใช้แว่นขยายปกติซูมมีหลายจุดที่คุณไปเก็บมาเนาะคราวนี้เราอยากจะ edit ง่ายมากก็คือต้องมี toolbar ชื่อว่า editor เมื่อกี้นี่ toolbar editor ใช่ไหมแล้วก็สั่งแก้ไขทางนี้ดีกว่านะครับ ก็คืออยากแก้ layer ไหนกดเมาส์ขวา layer นั้น edit start edit อ่าเราก็จะได้เครื่องมือ start edit เรียบร้อย คราวนี้เครื่องมือด้านขวา ถ้ามันไม่ขึ้นมาไอตัวเนี้ยหน้าต่างที่เมื่อกี้ให้คลิกที่ปุ่มแรก ปุ่มนี้ ปุ่มนี้เขาเรียกว่าปุ่มสร้างหรือ create feature ตัวเนี้ยปุ่มเนี้ยเนี่ย create feature ปุ่มแรก ขวามือเนี่ย พอคลิกปุ๊บ หน้าต่างก็ขึ้นมา อ่า เรียบร้อย คราวนี้เรามาเลื่อนกันวิธีการเลื่อนจุด อาจารย์ก็ซูมเข้าไปใกล้ๆจุดเนาะโหลดช้านิดนึงนะ เพราะจุดมันอยู่ติดกันเกินไป คุณก็เลือก edit to คลิกลงไปแล้วลากออกมา นี่มีหลายจุดซ้อนกันอยู่ที่พิกัดเดียวกันหมดเลยเนี่ยเนี่ยตำแหน่งมันใกล้กันมาก มีทั้งหมดสามจุด อาจารย์ก็แยกออกมาเรียบร้อยแล้วสามจุดในละแวกใกล้ๆกัน ค่อยๆดันลูกกลิ้งออกมา เมาส์ซูมเอาค่อยๆเห็นภาพชัดขึ้น ขึ้นอยู่กับ speed อินเทอร์เน็ตของเราเนาะแล้วก็ภาพ layer ที่เราไปเก็บมา อาจารย์ขอแยกออกมาให้เห็นชัดเนาะนี่แยกก็คือใช้ pointer edit to ตัวนี้ไปลากและเลื่อน ส่วนจะเลื่อนทีละหลายจุดก็ล้างลากขอบเขต แล้วเลื่อนทีเดียวพร้อมกันเลยก็ได้เห็นไหมทีเดียวสามจุด อันนี้เขาเรียกว่าเลื่อนเพิ่มก็ได้ สมมุติว่ามีจุดเพิ่มที่ทีมงานเก็บตกหล่น ให้ไปคลิกบน layer ที่ต้องการเนี่ย แล้วมาจิ้มเลย จิ้มจิ้มจิ้มเนี่ยเห็นไหม ยิ่งจิ้มมันก็ขึ้นเป็นจุด คราวนี้ถ้าไม่ใช่ก็ลบทิ้ง วิธีลบทิ้งง่ายเลย วิธีลบทิ้ง ทบทวนเนาะใช้ปุ่ม edit ตัวเนี้ยปุ่ม edit to ตัวเดิม ไปลากก่อน แล้วลบทิ้งทั้งยวง ลากล้อมเลย และ delete บนคีย์บอร์ด เนี่ยง่ายๆ ถ้าเลื่อนแล้วผิด undo ได้นะฮะ เช่นอาจารย์เลื่อนไปสองจุดเนี่ยแล้วผิด undo ด้วยปุ่ม undo นี่แหละครับนี่ มันก็จะเด้งกลับมาที่เดิม ยกเว้น save แล้ว นะต่อมา อยากแก้ ที่ตอนลงสนามเราพิมพ์ชื่ออาคารใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่สาม เนี่ยปุ่ม attribute ปุ่มนี้นะฮะ เนี่ยปุ่มที่สามที่เขียนว่า attribute มันก็จะขึ้น มาเป็นอีกหนึ่งแถบอยู่ด้านนี้ อ่าถ้าให้ดู อันนี้คือแถบแรกเมื่อกี้ที่เราแก้แผนที่จุดจุดจุดพวกเนี้ย อันนี้ก็เรียกว่า create feature แต่ attribute นี่ไว้สำหรับแก้ตารางตรงนี้ ก็คืออาจารย์ก็เลือกไป เห็นไหมมันจะขึ้นว่าป่วย attribute เนี่ย ถ้าคุณเลือกปุ๊บ มันจะขึ้น attribute มา คุณแก้ได้ทุกช่องเลยฮะ คุณคลิกเข้าไปแก้นี่แก้อันนี้แก้อันนี้แก้ได้หมด แต่เราจะแก้ที่ name เช่น อาคาร A อาคาร B สมมติอาคาร A ตัวนี้ก็ แก้ไปเลย เดิมมันชื่อว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็แก้เป็นอาคาร B สมมุติเป็นชื่ออาคารเนาะอาจารย์ก็สมมุติขึ้น อันนี้เป็นอาคาร C เบอร์สอง เนี่ยคุณก็ต้องตอนลงสนามคุณต้องไปบันทึกถูกไหมว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง คืออาคารบ้านเลขที่เท่าไหร่ ศูนย์ศูนย์สอง บ้านเลขที่เท่าไหร่ ศูนย์ศูนย์สาม บ้านเลขที่เท่าไหร่ แล้วคุณมากรอกใหม่ มันก็งานเร็วขึ้นเนี่ย เนี่ยเสร็จแล้ว งาน job ของคุณคุณก็ stop edit แล้ว save ด้วยปุ่มนี้ เมนู editor stop edit หรือทำไป save ไปก็ได้ก็ editor save แต่ยังไม่ stop ก็ยัง digitize ได้เรื่อยๆ แก้ได้เรื่อยๆ ทำไป save ไป save ได้เรื่อยๆ จนกระทั่งเสร็จก็ stop ก็จะแก้ไม่ได้ละ แล้วก็ปิด toolbar เป็นอันปิด job ปิดตาราง เป็นอันปิด job การแก้ไขนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะที่อาจารย์ทำให้ดู นะครับ